อิติปิโสภะคะวา ขอถวายบังคมพระพุทธบาทบรมทั้งคู่เรืองรอง สิบนิ้วของข้าถวายต่างทูปเทียนทองในยาเนตรทั้งสองตั้งปาทีมเทียนถวายผมเผากล่าวเกตตั้งดอกปทุมเมตรบัวทองพันนารายว่าจาเพราะพรองตั้งคองพินทวายดวงฤทัยมันไม้ต่างรถสุคนทา พระบาลทศพลทั้งคู่เลือดล้นปรากฏรจนา มีกงจักแก้วพรายเพลวโทตากงจักโสภาดวงดมเผาทอง มีนินคุณรัตปัจนีบกบัดบานแก้วเรืองรองตัวทั้งไตรภพครบทุกชั้นจองลายหลักเรืองรองพระทองชื่อชั้น มีทั้งหอแก้วพระขันเลือดเลวข้อทองพรายพันมีนางชเวนอ่อนเอ็นเอววันมงกุฎบุษบันมีซอยสังวานมีทั้งปราสาทราชวังแทนทิพย์เตียงตังเกยแก้วสุริยาการจันเจิดเลือดเลวเกยแก้วประพานพัดโบกใบตาลพัดห้างยุงทอง ดวงแก้วมณีแสงสีข้าวพองกระอ้อมเงินกระอ้อมทองกระอ้อมแก้วแววไว้ มีทั้งธาตุเงินธาตุทองธาตุแก้วพองใส มีจักรพรรดิตราเสนาเกรียงไกรถือธงสวัยดูงามยิ่งยง มีชากามาสิบหกชั้นฟ้าอมรินทร์อินองค์แสนสาวชาวสวรรค์เทวันล้อมวงเข้าเฝ้าพระองค์ในทิพวิมาน มีพรหมโสลดสิบหกชั้นปรากฏปราสาททุกชั้นช่องชั้นวิมานประดับมุกทุกประการพระพรหมจุมยานทุกชั้นพรหมมา มีพระอาทิตย์พระจันทร์เรืองฤทธิ์ชักรถไกลคลาเวียนรอบราศีรัศมีรุ่งฟ้าดวงดาวดาราประดับเมืองสวรรค์ ทวีปใหญ่ทั้งสี่ทวีปน้อยอันมีนับได้สองพันเวียนรอบจากนั้นเข้าพระสุเมนเชิดชันลักลงโลกามีเข้าสตบันเวียนรอบเจ็ดชั้นเข้าแก้วเมนผ้า มีสีทันดอนอยู่ว่างบรรพตามีเจ็ดคงคาธาราลังไหล มีเข้าไกรลาดเงินยวงโอภาสข้าวพองประภัยวิมานไพรสวนนารายเลิศไกรเทวาสวัยข้าเฝ้าวันทา ในป่าหิมพานต์ต้นพฤกษาสารงอกงามรจนา มีช่อแก้วอ่อนซับซ้อนบุปผาสุขหอมคณาครุฑิราชปักษาอยู่ไม้ชิมพลี มีพญาไก่แก้วนกกระเวกไพรแพรวกินนารีกินนาราถือพวงมาลาฝนรำงามดีแขกตามโหรีสตาวาคันคัน หงห่านมายุรายุงทองปักษาดูงามไพรพัน พระยานกวิทวีจิตแดงชั้นพญาแรงเรื่องรันดูงามเชิดชาย มีพญาไก่ซ้อนช้างแก้วกุญชรมาแก้วเปลวพรายสิงโตอย่างเยืองเสื้อเรื่องเสื้อลายสิงหราชพาดพายนางโกกลาไคลให้ลูกกินนมคลองแคล้วน่าชมดูงามประภัย มีเจ็ดสาสีนาทีลังไหลมีทั้งสายใยบัวบานคนพันมีทั้งสมุทัยลึกลับกว้างใหญ่มัดชาเนืองนั้นปลาเงินปลาทองลอยล่องตามกันมังกรจรพันจระเข้เฮรา มีทั้งเต่าเงินมีทั้งเต่าทองเที่ยวว่ายลอยล่องในทองคงคา มีทั้งสำเภาเงินสำเภาทองพระตาสำเภาแก้วโสภาอันงามบรรจง ตัวดาวไตรภพพรรณนามาจบไหลหลักพระองค์ประเสริฐทุกสิ่งงามยิ่งยันยงในพื้นบาทบงพระทรงลักษณา บรรจบครบหสถานโดยมีพระบาทหนึ่งกำหนดอยู่เหนือบรรพตเข้าสุวรรณคีรี พระบาทที่สองพระชินสีอยู่กรุงอยุธยานคร พระบาทสามนั้นโสดอยู่เขาบรมโกศลังกาบวรพระบาทสี่พระทศพลอยู่บนสิงคอนใกล้เมืองนครนพรัตนบุรี พระบาทห้าประดิษฐานอยู่ใกล้ชุนทานยานามวารีเป็นที่วันทามัจจากุมพีสัตในชุลทียินดีอภิวัน พระบาทห้าแห่งพระพุทธเจ้าสำแดงไว้เป็นสำคัญเป็นที่วันทาเทวานาคสันมนุษย์คนทันครุฑิราชอสุรา พระศรีสันเพชรพระองค์เสด็จโปรดโลกโลกามีดอกบัวทองทั้งสองโสภาพุทธจากพระสุธารองรับบ่นาน ทุกอย่างพระบาทดอกดวงปทุมมาศบอกคลาดจากสถานที่ใดไม่สบายพระภัยพัดผ่านห้อมรถพจมานในสถานพระองค์ หอบเอาสายแก้วละอองผ่องแผ้วมาโปรยปรายลง ให้ทางราบรื่นรองพื้นบาทบง พระพุทธองค์ทรงเสด็จสบาย พระเสด็จยุรยาตดอกบัวปทุมมาศบันดาลสูญหาย มิได้ปรากฏแก่โลกหญิงชายเหยียบย่ำทำลายจะเป็นโทษทัณฑ์ ลายลักษณ์เลิศไตรพระเจ้าสอนไว้หญิงชายทั่วหน้า เช้าค่ำใกล้คันทุกวันเวลาอุตสาภาวนาเป็นนิจนิรันดร์ ใครไหว้ลายลักษณ์ได้บุญมากนักแปดหมื่นสี่พัน จะได้พบพระองค์ผู้ทรงในธรรมเป็นที่ป้องกันโรคร้ายบ่ราวี ผู้ใดอุตสาห์เจริญภาวนาทั้งห้าโดยมีพื้นที่คนนา พ้นเสนียดจัญไรกันทั้งโพยภัยโรคร้ายบ่บีทา กันเจ็บกันไข้พยาธิโรคาเจริญสุขาจะได้ส่วนบุญ เดชะกุศลพระพุทธบาทมุนี จะได้ไปสวรรค์ชั้นดาวดึงสี จักได้จุติในเมืองมนุษย์สา จะได้เป็นใหญ่ในดาวเด่นไกลในโลกโลกา เดชะกุศลสมภารสร้างมา ด้วยพระบารมีกล่าวเข้าสู่นิพพาน นะปัจจโยโหติ อนาคเต กาเล อะหัง วันทามิ ทุระโต อะหัง วันทามิ ธาตุโย อะหัง วันทามิ สัพพโส